ชิเมโจไดชิเมโจไดชิเมโจไดเอาหัวใจเธอมา มีช่วงหนึ่งใช่ไหมล่ะคะ ที่เจ้าหนอนชาเขียวชิเมโจไดเนี่ยเขาดังมากๆเลยนะคะ เจ้าหนอนน้อยตัวเนี้ยเป็นเจ้าหนอนที่อยากกินยอดอ่อนของใบชาเขียวไงล่ะคะจำกันได้หรือเปล่า แต่ว่าไม่ใช่แค่เฉพาะเจ้าหนอนนะคะ ที่อยากกินยอดอ่อนของใบชาเขียว ก็แหมด้วยรสชาติแล้วก็กลิ่นที่หอม รวมถึงสีสันที่สวยงามใครๆก็ต้องติดใจเป็นธรรมดาว่าไหมล่ะคะ แต่ว่านอกจากจะอร่อยแล้วเนี่ยชาเขียวยังมีประโยชน์อะไรอีกบ้างไหมนะ เดี๋ยววันนี้เรามาติดตามไปพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนอื่นกด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ออยกับในรายการ Health Me Up ไปก่อนนะคะ อยู่กับออยยานาวีคุปตาเวทินกับรายการสุขภาพดี Health Me Up กันค่ะ เพื่อนๆ คะ ต้องยอมรับเลยนะคะว่าในปัจจุบันนี้การดื่มชาต่างๆกำลังแพร่หลายกันมากๆเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชาขาว ชาอูหลง ชาเขียว หรือที่ใครๆหลายๆคนก็ต้องถูกใจกันมากๆ อย่างชานมไข่มุกใช่ไหมล่ะคะ หรือจะเป็นมัทฉะลาเต้ก็ด้วยนะคะ ชาเป็นเครื่องดื่มที่เข้าถึงได้ง่ายค่ะ เพราะรสชาติของชานะคะ เขาไม่ขมจนเกินไป ทานง่าย เพียงแค่ชงดื่มกับน้ำร้อนแค่สามนาทีก็สามารถที่จะทานได้แล้วค่ะ ชามีมากมายหลายแบบนะคะ อย่างที่ได้บอกกันไปค่ะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเจ้าชิเมโจไดหรือว่าเจ้าชาเขียวกันนั่นเองค่ะ ชาเขียวหรือว่าใบชาที่ไม่ได้ผ่านการหมักนะคะ เป็นการนำเอาใบชาสดมาผ่านความร้อน เพื่อที่จะทำให้แห้งอย่างรวดเร็วค่ะ ความร้อนนั้นนะคะจะไปทำการยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ไม่ให้เกิดการสลายตัวค่ะทำให้ใบชาแห้ง แต่ยังคงความสดอยู่ค่ะ แล้วก็ยังคงสีที่ค่อนข้างเขียว จึงเรียกว่าชาเขียวนั่นเองค่ะ ในชาเขียวมีสารสำคัญอยู่หลายตัวค่ะ
ทั้งแคติชิน
คลอโรฟิลล์ คาเฟอีน เบต้าแคโรทีน แต่ว่าที่มีความสำคัญนั่นก็คือ
แคติชิน
ที่มีความสามารถในการต้านการเกิดออกซิเดชัน เพราะว่าประโยชน์ที่ซ่อนอยู่ในใบชาเขียวนั้นมีเยอะค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดค่ะ สารประกอบในใบชาเขียวนะคะ มีสรรพคุณช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ดังนั้นจึงมีส่วนช่วยในการลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคเบาหวานนั่นเองค่ะ สอง ชาเขียวช่วยเพิ่มการทำงานของสมองค่ะ ชาเขียวมีส่วนช่วยเพิ่มความจำและเพิ่มสารการสื่อประสาทผ่านระบบประสาทในสมองนะคะ อีกทั้งยังมีผลการวิจัยมาแล้วนะคะว่า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่ดื่มชาเขียว สิบ แก้วต่อวัน ช่วยป้องกันภาวะสมองเสื่อมได้อีกด้วยค่ะ ข้อที่สาม รักษาสุขภาพช่องปากค่ะ เพราะชาเขียวอุดมไปด้วยสารโพลีฟีนอล แค
ติชิน
ที่มีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อแบคทีเรียในช่องปากที่เป็นสาเหตุของฟันผุและการเกิดกลิ่นปากนั่นเองค่ะ สี่ ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งบางชนิดค่ะ สารต้านอนุมูลอิสระในชาเขียวช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งบางชนิด เช่น มะเร็งผิวหนัง มะเร็งเต้านม มะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งปอดค่ะ และข้อที่ห้าค่ะ ช่วยให้กระดูกแข็งแรงค่ะ ชาเขียวยังอุดมไปด้วยธาตุฟลูออไรด์ที่เป็นสารอาหารนะคะ ที่จำเป็นสำหรับการสร้างความแข็งแรงของกระดูก การดื่มชาเขียวเป็นประจำสามารถช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคกระดูกพรุนได้อีกด้วยนะคะ ข้อที่หกค่ะ ช่วยควบคุมน้ำหนัก การดื่มชาเขียววันละแก้วสามารถช่วยลดไขมันในร่างกายได้ค่ะ รวมถึงช่วยควบคุมน้ำหนักและช่วยให้เผาผลาญพลังงานได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ข้อที่เจ็ด ชะลอความแก่ค่ะ ในชาเขียวมีสารโพลีฟีนอลและสาร โอ พี ซี ค่ะ ซึ่งช่วยป้องกันผิวจากสารอนุมูลอิสระ โดยสารชนิดนี้นะคะ จะช่วยต่อสู้กับปัญหาผิวต่างๆได้ด้วยค่ะ และข้อที่แปดค่ะ ป้องกันการเกิดผมร่วงค่ะ อย่างที่รู้กันนะคะ ว่าชาเขียวอุดมไปด้วยสารแคติชิน นั่นที่มีคุณสมบัติในการช่วยป้องกันการเกิดผมร่วง และยังมีสาร อี จี ซี จี ที่มีบทบาทในการช่วยการกระตุ้นการงอกใหม่ของรากผมอีกด้วยค่ะ และยังมีผลงานวิจัยนะคะ ที่บอกว่าเจ้าชาเขียวเนี่ยยังช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกัน ช่วยให้ร่างกายของเรานะคะ บรรเทาอาการหวัดได้ดีอีกด้วยค่ะนอกจากนั้นแล้วนะคะ ในใบชาเขียวเนี่ยยังมีคาเฟอีนที่มีฤทธิ์ไปกระตุ้นการทำงานของระบบประสาททำให้ร่างกายของเรารู้สึกกระปรี้กระเปร่า ใครที่ไม่ชอบทานกาแฟ หรือว่าอยากลดการทานกาแฟลงนะคะ ชาเขียวก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีเลยค่ะ แต่ ถ้าหากเราไม่อยากที่จะได้รับสารคาเฟอีนล่ะคะ ในขณะที่เราชงดื่มนะคะ เมื่อเราใส่ชาแล้วก็ใส่น้ำร้อนลงไปค่ะ ให้เราแช่นะคะ ชาในน้ำร้อนแค่หนึ่งนาทีค่ะ หลังจากนั้นทำการเทน้ำออกค่ะ เพราะว่าสารคาเฟอีนของชาจะออกมาในช่วงหนึ่งนาทีแรกค่ะ ให้เราทำการเทน้ำร้อนลงไปใหม่นะคะ และทำการแช่ชาต่อไปอีกสองนาที และเทน้ำใบชาออกค่ะ ห้ามแช่ค้างเอาไว้เด็ดขาดนะคะ ประโยชน์ของชาเขียวนั้นหลากหลายมากเลยใช่ไหมล่ะคะ แต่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 ไม่ว่าชาเขียวจะมีประโยชน์มากขนาดไหนนะคะ เราก็ควรทานให้ถูกวิธีค่ะ ทานในปริมาณที่พอเหมาะ และควรรับประทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่ด้วยนะคะ เพื่อที่ร่างกายของเราจะได้รับประโยชน์มากที่สุดค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ รายการ Health Me Up ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่ผู้ชมทุกท่านนะคะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ด้านสุขภาพกับรายการของเราที่จะนำมาแบ่งปันในคลิปต่อๆไปค่ะ วันนี้นะคะ คลิปดีของเราต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ